สู่รายการของเรานะครับช่วงนี้ก็ที่บอกกันไว้นะครับเป็นช่วงของละครพันหน้านะครับละครพันหน้าจากกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้สิบปีเบอร์ดี้ความทรงจำดีๆไม่เคยเปลี่ยนครับ วันนี้ละครพันหน้านะครับเรื่องมหาเฮงครับ
กลุ้มใจจริงๆเลย
น้องขา น้องขา
มีอะไรอ่ะ
นอนนอนกลางคืนทำไมไม่ห่มผ้าห่มคะ
รู้ได้ไงไม่ห่มผ้า
ดูสิปอดบวมมากเลยเนี่ย
มันในป่านนี้
ชื่ออะไรคะหนูเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเรียมมีอะไรเหรอ
อ๋อ เปล่าสงสัยว่าทำไมเดินไปเดินมาอยู่คนเดียวทำไมอ่ะ
หนูยิ่งคิดมากเรื่องพ่ออยู่
อ้าว ทำไมอ่ะพ่อหนูเป็นไร
พ่อไม่สบายอะสิ
อ๋อเหรอโอ้ใจดีๆนั่ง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 พ่อสบายไม่เป็นไรหรอกพ่อเขาไปดีแล้วนะ
อะไรเนี่ยแค่ไม่สบายยังไม่ตาย
อ๋อเหรอแล้วนี่พ่อไปไหนแล้วล่ะ
พ่อไปโรงพยาบาล
ใครพาไป
พี่โตมาอะไร
อย่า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 ใจเย็นใจเย็นไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หนู
เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
หนูไม่ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อใครมาแถวบ้านแล้วดูสิ
หนูไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละ
บวชพึ่งศึก ต้องอยู่ในรถพระธรรมเพราะมนุษย์เราสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้ หน้าตา
โอ้ย
พี่ครับ
ครับ
นี่พี่เป็นใครเนี่ยฮะ
บ้าน
จะมาหาใครอ่ะฮะ
มหาโตครับ
มาหาโต
อ๋อมหาโตเหรอ
อ้าว
ครับ
พี่โต
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
ผมเพื่อนโตครับ
เพื่อนโตชื่ออะไร
ชื่ออะไร
มหาเฮง
อ้าว
อ้าว
ที่นี่ไม่มีเฮงมีแต่โต
ตกลงนะจะมาหาใคร
มหาโตครับ
อืม
โตไม่อยู่แล้วนะล่ะเป็นใคร
มหาเฮง
ที่นี่ไม่มีชื่อเฮงครับมีแต่ชื่อโต
โต
ครับรู้แล้วครับ
น้ามาหาใครแน่ครับ
ฟังช้าๆนะครับ
ครับ
ผมนี่นะครับ
ครับ
มาหาเพื่อนชื่อว่าโตครับ
อ๋อโอเคโตเป็นพี่พี่ชายเขาอ๋อ
อ๋อโต พี่ชายอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
ครับอยู่ที่นี่และน้าเป็นใครครับ
ครับผม มหาเฮงครับ
ไม่มีคนชื่อเฮง
กูรู้ เฮ้ย ไม่ต้องบอกว่ารู้แล้ว
ตกลงเอางี้ตกลงเนี่ยพี่เป็นเพื่อนพี่โต
เออ
ชื่ออะไร
เฮง
อ๋อ
นี่ตกลงไอ้โตไปไหนอะ
พี่โตไม่อยู่สิ
ไอ้จะไม่ชวนกูไปนั่งในบ้านมั้งเอ้ย
พูดดีๆนะพี่นะหนูเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่อะสิฮะแต่ว่าจริงๆแล้วหนูว่าเป็นทอม
เอา เฮ้ยทอมจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆ ปงปง ปงปง
โอ้ยเสียไม่ต้อง
ปงปง
อ๋อเป็นทอมจริงด้วย
โอ้ยทอม
ปงปง ปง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  อะไรนะ ทีสองทีก็พอแล้วเนี่ยเนี่ย
เนี่ยพาพาพี่เข้าบ้านปะพาพี่เข้าบ้าน
ไปเชิญเชิญก่อนค่ะ
อ่ะ
แต่พี่เป็นเพื่อนพี่โตแน่นะ
เออ นี่ถามจริงอะ ผัวเหรอ
ไม่ใช่พี่พี่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
อ๋อแล้วทำไมมาอยู่ในบ้านเราอะ
เขาก็อยู่แถวนี้คนแถวนี้ก็ไม่ถือหรอกเข้าบ้านใครก็ได้
เหรอ
รู้จักกันนะคนบ้านใกล้เรือนเคียง
เออ ไอ้นี่ไอ้
นี่ไม่ใช่ที่เท้าแขน
ขอโทษนึกว่าโซฟา ไอ้โตไปไหนไอ้โตอ่ะ
พี่โตพาพ่อไปหาหมอ
อ้าว พ่อเป็นไรอ่ะ
พ่อไม่สบายอะสิ
วาย ยังดีกับพ่อพี่เนาะ
เอ้าพ่อพี่เป็นไรอะ
อ้าว
ป่วย
เฮ้ยเฮ้ยมันก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ยแต่แกก็ยังสบายดีอันนี้อันนี้ไม่สบายแล้วอ่ะ
ไม่สบายอ๋อพ่อป่วย
พ่อป่วยเออ
พ่อป่วย
นี่พ่อพี่ก็มา อยู่ในโรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนก็ไม่รู้พี่ก็จะมาบ้านไอ้โตให้ไอ้โตพาพี่ไปหาโรงพยาบาลไปหาพ่อพี่หน่อยนึง
อ๋อพี่โตเขาไม่อยู่
อ้าวไปไหนแล้ว
พาพ่อไปโรงพยาบาล
อ้าวพ่อเป็นไรเนี่ย
ก็พ่อไม่สบายอะสิ
ว้ายดีกับพ่อพี่เนาะ
พ่อพี่เป็นอะไรอะ
พ่อพี่ป่วย
โอ้
ก็เนี่ย
อ่ะแล้วมันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันหรอกแกก็มารักษาตัวในกรุงเทพด้วยใน โรงพยาบาลเนี่ย
เออเออ
ไอเราก็ไม่รู้ก็กะจะมาหาไอ้โตว่าวานเพื่อนไอ้โตเนี่ยพาเราเนี่ยไปหาพ่อหน่อย
อืม
เออ
อ๋อ
ก็มาก็ไม่เจอไอ้โตไอ้โตไปไหนเนี่ย
โตไม่อยู่
อ้าวมันไปไหนเรา
พาพ่อไปหาหมอ
เฮ้ยมึงไปเขย่าเครื่องเลยเนี่ย แผ่นตกล่องแล้ว หาตั้งนานแล้ววนไปนี่แหละ
เดี๋ยวพี่โตคงจะมาแหละ
เออนี่นานๆมาทีพี่ก็ซื้อของมาฝาก
ซื้ออะไรมาเหรอ
รองเท้าอ่าเอาเอาลองใส่สิเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เฮง้
เฮ ย
พี่เฮง
ใส่ตรงไหนนะไม่มีหู
เฮ้ยพี่เฮง นี่มันไม่ใช่รองเท้าแล้ว
นี่มันไม่ใช่รองเท้า
อ้าว
นี่มันป๊อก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 
ไปเอามาจากไหนอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ของพี่มหาเหรอ
ไม่ใช่เมื่อตะกี้นี้พี่นั่งรอตุ๊กตุ๊กที่ป้ายรถเมล์ ไอ้ผู้ชายนั้นมันต้องสลับถุงพี่แน่ๆเลย
นั่นน่ะสิ
จะทำไงกันดีเนี่ย
อุ้ยพี่รีบกลับไปเลยไม่ต้องมาอยู่บ้านฉันแล้ว
ใช่
เนี่ย
เฮ้ย
หาเรื่องหาราวเข้ามาบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันต้องตามเอาปืนแน่ๆเลยเนี่ย
จะไปคืนที่ไหนแล้วจะไปรู้มันอยู่ไหน
ใช่
ก็พี่ก็ไปนั่งป้ายรถเมล์ไปเลย
แล้ว
เนี่ยมันต้องไปทำอะไรไม่ดีด้วยไอ้เจ้าของปืนเนี่ยรับรองมันถือเอาปืนไปเร็ว
ออกไปเลย นั่นน่ะสิ ซวยแล้วฉันจะซวยไปด้วยเนี่ยเฮ้ยจะไปโยนให้คนอื่นได้ไง เอาไปเลยไปคืนเขาเลย เอาไปคืนเขาเลยนะ
เอาของฉันคืนมา
นั่นไงสวยอะไรเห็นไหมนะ
ไอ้นี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ปืนนี่แหละ เอาเก็บใส่ถุง
ยกมือทำไม
เอาก็กลัว
เอาพี่เอาปืนไปจี้เขาดิ
เอางี้เอางี้เอาอันนี้แลกกับปืน
อะไร
มีนี่อยู่ปึกเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้ถูกแน่ๆ
รู้ได้ไงถูกแน่ๆ
เอานะให้มันไปเถอะ
ถูกรางวัลอะไร
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เชื่อเถอะนะ
เอาไว้ก่อนเถอะเอามันก็ดีกว่าเอาปืนมาลอตเตอรี่อ่ะ
เออ
เอาปืนคืนมาลอตเตอรี่มา
เออถูกวันที่หนึ่งแน่ๆ
มันจะไปทำอะไรก็ช่างมันเถอะ
ไม่ไว้ใจเว้ยยื่นหมูยื่นแมว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
คนเราไม่ต้องรอบคอบเว้ย
อะไรนะ
อ้าวรถที่ครัว
ไปเลยไปเลย
มึงยกมือทำไม ไอ้บ้า
เห็นไหม เกือบซวยเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วไปหยิบเขามามั่วซั่วได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันจะออกได้ไงนะศูนย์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 หนึ่ง
ออกไม่ออกก็เอาไว้ก่อนเถอะดีกว่าถือปืนมาเดี๋ยวตำรวจตำรวจมาจับอีก
เออ
โอ้ย
เออ
จริงๆเลยพี่นั่งนี่ก่อนแล้วกัน
เอ โตจะมากี่โมง
นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน อ่าพี่โต
อ้าวพี่โต
ครับ
สวัสดีครับพี่โต
ไอ้เฮง เฮงไปไงมาไงถึงมานี่วะเฮ้ย
เฮ้ยสบายดีนะเพื่อน
สบายดี
อ่านี่แล้วพ่อไปโรงพยาบาลเป็นไงบ้างอะพี่
เออพ่อไปเป็นไงบ้าง
พ่อพ่อ พ่อ พ่อฉันเป็นไตอ่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่พ่อมึงตายเหรอ
พ่อเป็นอะไรนะ
ไม่ใช่
โรคไต
เป็นโรคไต
เป็นโรคไต
เป็นตายเป็นตาย
เป็นโรคไตเหรอ
ไม่ได้ตาย
ใช่
ด้วยอ่ะ
ก็มา
โอ้ยพี่ดีจริงเลย
ลุง
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเรียม
อะ
นี่พ่อหนูเหรอ
นี่พ่อ
ตายไม่รู้ว่าพ่อเป็นลิง
พ่อทำไมไม่กลับมากับพี่โต
โอ้ยไอ้ไอ้โทรบอกให้พ่อออกทำตายอ่ะ
ทำไมไม่นั่งรถมาวะ
พ่อก็เลยเดินมาจากโรงพยาบาลแล้วมาที่นี่อ่ะ
หมอหมอบอกว่าพ่อต้องได้รับการผ่าตัดต้องได้มีการเปลี่ยนไตพ่อถึงมีชีวิตรอดไม่งั้นก็คงไม่รอดหรอก
เอาเหรอ
ใช่
พ่อครับถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ใช่พ่อของผม แต่ผมก็ไม่รักพ่อ
เฮ้ย รักสิเพื่อนพ่อเพื่อนเอง
ในเมื่อพ่อเป็นถึงขั้นนี้แล้ว พ่อสบายใจได้ งานศพพ่อผมจะมีพลุมาให้ สีเขียวเป็นสีแดง
เฮ้ย เฮ้ย นี่
ปุ้งปุ้งปุ้ง
พูดอย่างนี้มันต้องบริจาคไตแล้วไอ้บ้า
ใช่ใช่
พ่อจะตายอยู่แล้วจะไปจัดงานศพอ๋อ
ไตอ่ะขอไตได้ไหมพี่
พ่อ ในเมื่อถึงขั้นนี้แล้วพ่อ ผมนี่แหละครับ ไอ้มหาเฮงคนนี้แหละครับ มันจะ ให้ตายพ่อ ผมจะให้ตายพ่อ ผมยอมให้ตายพ่อ มัน
พ่อไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลย
ผมจะไม่ใช่ลูกพ่อ
ไต
พ่อ
ไต
พ่อ พ่อเธอฟันฉันทำไมฮะ
เดี๋ยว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 
พ่อหายแล้ว พี่โตพ่อหายแล้ว
โอ้ย
เยี่ยมเลยพ่อ
นี่
เสียสละจริงๆเลย
เพื่อพ่อ
นี่
พี่เอง
เธอเพื่อพ่อเธอไม่ทำได้
ฉันจะพาพี่ไปรักษาแต่ว่าพี่พี่มีมีเงินติดตัวมาบ้างไหม
จ้ะ
มันต้องมีค่ารักษาค่าโรงพยาบาล
โอ้โห โอ้ยพ่อมึงก็เอาไตกูมึงจะมาเอาเงินกูอีก เออกูบอกตรงๆนะ
เรียมเรียมว่าอะไรนะ
กูบอกกูบอกตรงๆนะกูไม่ได้มาหาพ่อกูหรอก กูหนีออกจากบ้านมา กูกะจะมาเที่ยวหาเพื่อน คิดไม่ถึงว่ากูจะมาตายที่นี่
น่าสงสาร
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
พี่พี่พี่ต้องมีตังค์นะ
ไตเหลือข้างเดียวนี่เป็นแผลไปเย็บแผลมีเงินหรือเปล่าเนี่ยเงินมีเปล่า
พวกเราไม่มีหรอกนะ
มีลอตเตอรี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออพี่ลอตเตอรี่
เออ
มีลอตเตอรี่อยู่ไม่ใช่เหรอเอาต้นลอตเตอรี่มาตรวจสิเผื่อได้ตังค์ไง
อ่ะวันนี้หวยออกด้วย
มันจะไปถูกได้ไงแล้วเอา
เอา
เอาเอาไปให้หมด
พ่อเปิดหวยฟังดิหวยออกอะไรวันนี้
เฮ้ยนี่มึงยังมีอารมณ์